และคลิปนี้สนับสนุนโดย Petssy Coffee ซึ่งเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพที่หอมมาก หอมเวอร์ จากประเทศบราซิล ใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดแทนครีมเทียม ทำให้ไม่มีไขมันทรานส์ ต้านอนุมูลอิสระ ผสมขมิ้นเพื่อช่วยรักษาแผลในกระเพาะอาหาร Petssy Coffee you never drink alone. Cheers. โอ้ย คนดีมาก สวัสดีค่ะแฟนทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แกงเปิดแหนงหน่อไม้นะคะป้าเพชซี่จะเรียกว่าแหนงหน่อไม้นะคะ เพราะว่าก็เป็นแหนงอ่อนหน่อไม้ค่ะ ใส่ ปลาหมึกแห้งของเรานะคะ แล้วก็มีเห็ดนี่ด้วยค่ะ เห็ดอะไรนะ เห็ดหอมนะคะ แล้วก็เห็ดนางฟ้านะคะ แล้วก็มีแจ่วด้วยค่ะ มาค่ะแฟนทางบ้านมากินไปด้วยกันนะคะ จวดจวดค่ะโอ้โหอยากกินมากเลยค่ะ เมนูหน่อไม้นี่นะคะป้าเพชซี่ชอบมากเลยนะคะ มีแฟนทางบ้านท่านหนึ่งนะคะ น่าจะเป็นน้องนะคะ บอกชอบมากขอให้เป็นหน่อไม้ชอบทุกเมนูเลยนะคะ ปรุงรสตามชอบเลยนะคะ มีข้าวเหนียวด้วยค่ะ ไปแอบเอาข้าวเหนียวเยอะหมอกมาค่ะ พี่ม่องก็ <laughs> ไม่รู้นางทำอะไรค่ะ ก็รู้สึกว่าจะทำ อะไรนะ อ่อมฟักทองค่ะ ให้ทีมงานป้าเพชซี่ก็ตักอันนี้ไปให้ทีมงานก็ด้วยค่ะ มาค่ะ มากินไปด้วยกันกับแฟนทางบ้านอุ้ยลองก่อนเลย แหมงอ่อนค่ะ นานๆนะคะจะไปเจอ กระทะมันร้อนค่ะ มันด่าว่ามันลวก ไม่เยอะ แต่ไม่ได้ใส่ยาสีฟันนะคะ มันนิดเดียวแต่มันก็แสบอยู่ จากป้าเพชชี่เพิ่งคั่วตำค่ะ มีพริกหอมแดงแล้วก็กระเทียมแค่นั้นนะคะ น้ำปลาร้าน้ำปลา ใส่ผงนัวก็ได้ค่ะ อันนี้มะระ เปิดน้ำ ข้างนอก ชะอม แกงแบบนี้นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะใส่ชะอมแล้วก็ ใบแมงลักค่ะแฟนทางบ้าน ต้นหอมบางคนเขาก็ใส่บางคนเขาก็ไม่ใส่ เห็นหอมสดนะคะเนี่ย ตอนแรกจะซื้อมาผัดให้ลุงคริส ใส่หอมหัวใหญ่ ทีนี้มาทิ้งไว้นานก็ไม่ได้ผัดสักทีค่ะป้าเพชชี่เลยมาต้มใส่หน่อไม้ป้าเพชชี่เลย เข้ากันมาก แนะนำเลยค่ะ มันเหมือนเห็ดเผลอ มันลื่นๆ ลื่นๆ แล้วก็นึบๆๆๆนะคะ อุ้ยแนะนำเลยค่ะ เห็ดหอมสดค่ะ แกงเปิดอร่อย ใครไม่เคยนะคะ ลองดูค่ะ อร่อยดีค่ะ เข้ากันด้วยค่ะ ดีนะใส่เสื้อดำนะคะ ได้ปลาหมึกแห้งมาดีค่ะ ไม่เค็ม ปลาหมึกบางที่เค็มค่ะ เค็มอย่างเดียว ผัก ปลาหมึกป้าเพชซี่ก็ล้างก่อนนะคะ ล้างน้ำก่อนค่ะ แล้วก็ผึ่งไว้ให้แห้ง อันนี้ปลาหมึกไข่อะ มะเขือเขาแถมมา ซื้อป่น ปลาช่อนมาให้ยายม่องค่ะ เสียกินไม่ได้เลยค่ะ ซื้อมาตั้ง2ถุง แต่มะเขือมา3ลูก กินไม่ได้เน่า บูด ทิ้งขยะเลยค่ะ เมื่อคืนแกก็เลยกินข้าวกับน้ำปลา หุงร้อนๆให้แก อากาศมันร้อนค่ะ แกงซื้อมาถ้าไม่ทำใหม่ๆอะค่ะ เปอร์เซ็นต์จะบูดเยอะ ที่มองไม่ใช่อะไรนะแสบ แรดิส หากินยากนะคะ ส่วนใหญ่มันจะเป็นหน่อไม้แบบว่า หน่อไม้ใหญ่แล้วอะแล้วก็ฝานเป็นฝานฝานฝานนะคะ แต่แบบเนี้ย อันนี้ไปซื้อมาอย่างเงี้ยเขาต้มให้แล้วนะคะ แต่ป้าไปซื้อมาต้มอีก ต้มเอาน้ำขมมันออกก่อนที่จะใส่น้ำยะนางนะคะ ซื้อมา2ถุง ข้าวก็นิ่มดีดีค่ะ แม่เขากลัวข้าวแข็ง คนแก่เขาแกฟันไม่ค่อยดีค่ะจะชอบมานั่น แกชอบกินข้าวนิ่มค่ะ บางทีข้าวเนี้ยอุ่น 2-3 ครั้งมันก็นั่นแล้วแกจะชอบ ไอ้แช่ใหม่ๆแกไม่ชอบค่ะแม่ นิ่มเกินบางทีอะค่ะ อย่ามองอะ ชอบไม่เหมือนกันเนาะ โอ้ยเนี่ยอร่อย อุ้ยอร่อยค่ะแฟนทางบ้านแนะนำเลยค่ะ อร่อยกว่าปลาหมึกอีก กลายเป็นพระเอกเลยค่ะเนี่ย ตอนแรกคิดว่าปลาหมึกกับแหนงหน่อไม้อ่อน เป็นพระเอก ไหนได้กลายเป็นเห็ดหอมสดเป็นพระเอกเลยค่ะ เอามาแกงเปิดนี่เข้ากันเลยค่ะเนี่ย ป้าพิซี่ก็เพิ่งแกงครั้งแรกนะคะ เอาเห็ดหอมปกติเราก็จะใส่เห็ดฟาง เห็ดนางฟ้า เห็ดขอนเนาะ นี่ครั้งแรกค่ะ ครั้งแรกนะคะ ของป้านะคะ คนอื่นเขาอาจจะเคยแกงนะคะ แต่นี่ บอกเลยค่ะเนี่ยเข้ากัน ปลาหมึกไข่ เอาแบบแกะตามานะคะ แกะตามันจะแพง กว่าไม่แกะ20หรือ30 บาทอะ แบบมีตามันสากอะ เวลาเคี้ยวโดนอะ ป้าเพรชชี่ไม่ค่อยชอบ มันสาก นุ่มมาก ฉ่ำ อุ้ย เดี๋ยวป้าเพชรซี่เอากล่องข้าวเหนียวไปให้เขาก่อนนะคะ เดี๋ยวจกไว้ก่อนค่ะ เพราะว่าเหมือนเขาจะกินข้าวกันแล้วค่ะ พอดีป้าเพชรซี่ยกกล่องข้าวเหนียวมาค่ะ ตักหน่อไม้ไปให้เขาด้วยค่ะแฟนค่ะโอเคค่ะ พอดีเป็นเวลา <laughs> จะกินข้าวพอดีค่ะป้าเพชรซี่เอากล่องข้าวเหนียวเข้ามาค่ะ ขาดช่วงเลย แต่อร่อยเหมือนเดิมค่ะตักแกงหน่อไม้ทั่วไปเรื่อยเลยค่ะไปให้เขา กระทะใหญ่เลยค่ะ ก็นี่ค่ะ ถนนเราก็ เข้ามาวางแม่แบบถึงหน้าบ้านแล้วค่ะ ตอนนี้ก็คงจะวางตะแกรงค่ะ วางตะแกรง เพื่อจะเทปูนแต่ไม่รู้ว่ารถมันวิ่งมาได้หรือเปล่ารถมันคันใหญ่มากค่ะมันต้องรอให้ปูนแห้งก่อนค่ะไอ้ตรงที่เขาเทกันเมื่อวานเนี่ยค่ะ แมงวันเข้ามาได้ไงวะเนี่ย อร่อย เห็ดก็อร่อย ไล่เหงื่อดีมากเลยเพราะหน่อไม้มันเป็นของร้อนนะคะ น้ำยานางฤทธิ์เย็นค่ะ เอามาข่มกัน โอ้ยไล่เหงื่อดีมากเลย บวกกับป้าเพชรซี่กินกาแฟ Petssy Coffee ที่มีส่วนผสมของ น้ำมันมะพร้าวสกัดนะคะมันจะ กินก่อนออกกำลังกายนะคะแฟนทางบ้านจะดีมากเลยนะคะ เหงื่อแฟนทางบ้านเนี่ยจะออกแบบเยอะมากมันขับค่ะ มันเหมือนดีท็อกอะค่ะ เนี่ยกาแฟของป้าเนี่ยมันมีแล้วมันมีโสมมีอะไรด้วยค่ะมันขับเหมือนมันขับแบบเนาะพูดง่ายๆมันเหมือนขับแบบเหงื่อขับสารพิษออกจากร่างกายนะคะ ดีค่ะ คือเรากินแล้วจากเมื่อก่อนนี้ป้าเพชรซี่นี่ภูมิแพ้หนักมากเลยนะคะ ดีขึ้นเป็นเพราะเหงื่อมันออกดีหรือเปล่าไม่รู้นะคะ แต่เหงื่อออกดีมากๆเลยเวลาจะไปเดินกับลุงคริสป้าเพรชชี่กินก่อนเลยแต่ปกติป้าเพรชชี่ก็กิน ตอนเช้าอยู่แล้วค่ะก่อนตื่นขึ้นมาคือกินแล้ว แต่ก่อนนี้กินกาแฟ ใส่นมใส่อะไรอย่างเงี้ยนะคะมันจะแสบท้อง เพราะว่าป้าเพรชชี่เป็นคนที่กินข้าวเช้าสายมากบางที10 โมง 11 โมง ยิ่งช่วงนี้ป้าเพรชชี่ต้องมารับออเดอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่งทางบัญชีเขาอย่างเงี้ยโอ้โหแบบ กว่าจะได้กินข้าว ก็ดูอย่างเงี้ยค่ะ กว่าจะได้กินอย่างเงี้ยค่ะ มาเที่ยงมาบ่ายแล้วอะ ก็อยู่ได้เพราะนี้ค่ะเนี่ย มันทำให้อิ่ม มะพร้าวสกัดนี้ดีจริงๆค่ะเพราะป้าซี่บอกตรงอะ มีหมดนะคะเพราะว่าป้าซี่เป็นคนที่หลงไหลมากน้ำมันป้าซี่ก็ใช้ค่ะเดี๋ยวจะหาว่าเฮ้ยพูดแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราพูดเรื่องจริงค่ะเราไม่ได้พูดเรื่องแบบว่า เฟกเพราะว่ามันขับเหงื่อและป้าซี่เคยเป็นไทรอยด์ โอ้ยเหงื่อเนี่ยค่ะ ก็ใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดแล้วทำกับข้าว สลัดสลัดนะคะก็จะใช้คู่กับน้ำมัน แบบ virgin เนี่ยมีหมดค่ะคือป้าเพรชชี่เป็นมาแต่ใช้มาแต่ไหนแต่ไรนี่เห็นไหมคะ ใช้อันนี้สำหรับสลัดอะไรนะคะมันจะเป็นแบบสกัดเย็น อันนั้นแบบ cooking โอ้ย เหงื่อ ขับดีมากเลยค่ะ ก็เอ้าเสียบตา <laughs> แจ่วมาจิ้มตาอีกโอ้ย โอเคไหมเนี่ย ขับเหงื่อดีจริงๆค่ะก็โอเคนะคะเดี๋ยวคลิปนี้ป้าเพชชี่ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งปิ๊งปิ๊งให้ป้าเพชชี่ด้วยนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบายส่วนใครจะสั่งซื้อกาแฟ Petssy Coffee นะคะก็ใต้ first comment นะคะเดี๋ยวป้าเพชชี่ติด pin ไว้ให้นะคะก็คลิกเข้าไปในไลน์ได้เลยนะคะสวัสดีค่ะบาย